สบายดีท่านผู้ชมพบกับสองบ่าวติ่ง Channel ตอนนี้บ่าวติ่งอยู่ที่ ถ้ำเจ้าอนุวงศ์เมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์พี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศยามค่ำคืนที่ถ้ำเจ้าอนุวงศ์ เบิ่งพี่น้องทางหน้านี่มีน้ำพุ อ๋อพี่น้องเอ้ย เจริญได้นี่ หลายคนอาจจะเห็นบ่าวติ่งถ่ายคลิปแต่ยามกลางเว็นเนาะแต่มื้อนี้บ่าวติ่งพามาเบิ่งบรรยากาศยามกลางคืน อ๋อพี่น้องเอ้ย งามแฮงอีหลี งามแฮงงามแฮงเดี๋ยว เดี๋ยวบ่าวติ่งสิพาอันนั้นไปเบิ่งน้ำพุ ใกล้ๆเลย เพราะว่าปัจจุบันนี้เพิ่นกำลัง อ่า เปิดน้ำพุ และ เดือนหนึ่งเออแม่นเดือนสิบสองวันที่หนึ่งเดือนสิบสองนี่จะมีงานบุญใหญ่อยู่ที่ อ่าถ้ำเจ้าอนุวงศ์เนาะเพิ่นจะเฮ็ดบุญสมโภช เพิ่นจะเฮ็ดบุญสมโภชอะนะ อ่า เอาอันนั้นเจ้าอนุวงศ์นะขึ้นวางอยู่ที่แท่นวางนี้เนาะ นี่เลยป๊อ บ้านอยู่นครหลวงพี่น้องเอ้ยบ้านอยู่ประตูไซเลยเนาะ โอ้งามเลยดิ โคตรงามเลย โอ้ย ยอดสุดยอด งามแฮงงามแฮง เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปก่อน เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วจะสิถ่ายให้ อู้พญานาค อ๋อ น้ำพุพี่น้องน้ำพุ น้ำพุ อ่า ถ้ำเจ้าอนุวงศ์พี่น้องมีพญานาคสองตัวอยู่ทางในเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นน่ะ บ่ติงก็บ่ได้พามาอัปเดตด้นแล้วเนาะ โอ้ย โคตรงามเลย โคตรงามเลย อ๋อ มีไฟแสงสีหยิบหยับหยิบหยับ คันบ่บอกนี่ คันบ่บอกว่าอยู่เมืองอนุวงศ์นี่หลายคนอาจจะว่าอยู่เวียงได้นี่อยู่นครหลวง Vientiane บ่ได้นี่ อ๋อเจริญแล้วเจริญแล้วพี่น้อง เจริญแล้ว เดี๋ยวนอโทรมา โอเค เจ้าเจโทรมา นี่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 ทำเจ้าอนุวงศ์นี่นี่นี่ เขาเขาเปิดมือนี่เขาเปิดมือนี่ พอบริพาจะมาเพิ่งซ้ำ งามดีกว่า บ้านอยู่เวียงเลย คักคักคัก บ้านอยู่นครหลวงกันยังวะ สเกโทรมาพี่น้อง
อ่างน้ำเหรอ
เออตัวอ่างน้ำตัวเขามาถ่ายรูปมันเด้เขาเปิดมานี่เอาวันที่หนึ่งนี่เด้อาทิตย์หน้านี่เขาสิเฮ็ดบุญใหญ่เลย
อืม
อ๋อตัวฝาอัดคลิปอยู่ได้นี่เห็นบ่ฝาอัดคลิปอยู่ <laughs> โอ้งามแฮงอีหลีพี่น้องข่อยข่อยขี่รถไกลมาพอดีเห็นพูนพูนเบื้องหน้าแห้งหุ่งมาเลยแถวนั้นปานเดินถาดหลวงพี่น้องเอ้ย
อืม
งามงามงามสวยงามอีหลี
ปุ่มนี่นะ
อืมอืมเดี๋ยวเขาเบิ่งใกล้ๆนี่อันนี้คือน้ำพุน้ำพุพี่น้องน้ำพุนี่พญานาคประเทศเนี่ยอู้อ๋อตัวสวยงามสวยงามมือบุญนี่ใหญ่ขนาดได้เนี่ยมือบุญนี่งานใหญ่ได้อยู่นี่นะเดี๋ยวจะลองถ่ายรูปโอ้วันนี้มันนั่นนะคักคักคักน้ำพุพี่น้องโอ้ทางนี้ยังมีนะเนาะงาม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 แฮงพี่น้องงามแฮงอ่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ยี่สิบห้าเนาะที่ยี่สิบห้าเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสองงามดีเมื่อนั้นก็จะเป็นอะไรอิหยังก็คืออ่าบอนเจ้าอนุวงศ์เพิ่นอยู่นะแขนว่างเจ้าอนุวงศ์เนาะ
จะไม่เข้าไปปะ
มากับอ้าย
อืม
เดี๋ยวขอเฮ็ดคลิปก่อนมาหนึ่งเดี๋ยวสิโทรหา
อืมอืมอืม
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ไอ้จ้อยเพิ่นโอ้คักไอ้นี่เนาะไอ้จ้อยเนาะสุดยอดเลยคิดบ่ฝันเลยว่าไซสมบูรณ์สิเป็นจังซี่ฮะ
แล้วก็บ่เปิด
มื้อใด
บ่เปิด
โอ้รถก็เท่ดีพี่น้องเอ้ยโคตรเท่เลยโอ้มันอยากมืดได้ไอ้จ้อยโอ้คักไอ้นี่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะไฟสีแดงสีเขียวสีฟ้าคักไอ้นี่ <laughs> งามงามงามพี่น้องเดี๋ยวจะหน่อยเฮาพาไปเบิ่งกันนะพูนพูนบอนนั่นนะบอนแจ้งๆนะแต่มื้อวันที่หนึ่งมันจะมีงานบุญใหญ่อยู่นี่เนาะแต่ว่าบ่ติงก็บ่ฮู้ว่าสิมาได้มาอ่าบุญสิฮอดเอ้ยหยังเคิ้นว่าบุญฮอดจอดถึงหรือบ่เนาะเพราะว่าเว้าบ่ได้บางทีมื้อบ่ฮอดมื้อแท้แล้วเฮาคาเวียกก็ได้
สวยงามอีหลีแขกใส่สบู่
ย้านบ่เห็นเนาะแต่มื้อนี้ก็โชคดีได้ขี่รถไกลมาพอดีเพิ่นเห็น
แขกใส่สบู่สวยงามอีหลี
เห็นเพิ่นเปิดน้ำพุโอ้สุดยอดเลยไปพุ่นอ้องามแฮงดีท่านผู้ชมเอ้ยงามแฮงงามแฮง โอ้แต่ว่าอยากถ่ายด้นนะพี่น้องเอ้ย นี่นะ พาท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งไกลๆ โอ้คักอะดิ เป็นแบบน้ำพุแบบ สุดยอด ไปจอยไปพวกคุณไป เราเราเราไปถ่ายรูปเบิ่งนะคักอยู่บ่ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา ไปเบิ่งอ่าบ่อน อ่าแท่นวางสมเด็จพระเจ้าอนุวงศ์เนาะ ถ้ำเจ้าอนุวงศ์ในยามค่ำคืนป๊อใส่ดอกไฟพี่น้องเอ้ย สวยงามเหลือเกิน มาครับ อ้ายเพิ่นเนาะขี่ แซดพุ่นเด้พี่น้องเอ้ย แซด แปดร้อยบ่ โอ้สุดยอดเลย เท่เลยนะรถนี่ก็ได้ เลยไปเลยขี่ไปเลย โอ้ถ้ำเจ้าอนุวงศ์ เดี๋ยวสิไปรีวิวให้เบิ่งพี่น้อง เคยพามาแต่เบิ่งแต่ ยามกลางเว็น <laughs> วันนี้พามาเบิ่งยามกลางคืนพี่น้องเอ้ย งามบ่ท่านผู้ชมงามบ่ งามบ่งามบ่ ฮอดมื้องานน่ะเพิ่นสิจัดอันนี้นี่อยู่นี่หั่นมีอ่าประกวดนางสาวงาม อาภรณ์เนาะ
ยูสิบยูสิบยูสิบ
โอ้คักบ่คักบ่ คักเนาะกลางคืนนี่เนาะ
เออภาคเลย
กลางคืนก็งามเว้ย สุดยอดสุดยอด
โอ้ถ่ายบาทได้
โอเคเดี๋ยว
ทำอยู่
เดี๋ยวถ่ายรูปให้อ้ายเพิ่นก่อน เดี๋ยวจักหน่อยเราจั่ง ย่างขึ้นไปทางพุ่นเนาะ ป๊าพี่น้องเบื้องนั้นก็ หุ่งคือกันเนาะเบื้องนั้นก็ได้งามอีหลี โอ้ อุ้ยจ้อยถ้ำเจ้าอนุวงศ์เขาเขาเขาไต่ดอกไฟอันเลยนะ
เออรถไฟเอารถไฟเข้าในหมดเลยเด้
เออ
รถไฟอยู่ในนี่ก็
ไปเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนสิกลับแล้วเราพามาเบิ่งเบื้องนี้ก่อนพี่น้อง
ขี่รถจักรค่ายกันได้นะ
ฮะ
ขี่รถจักรค่อยขี่ค่ายเลยนะ มาย่างนะ
อยู่ไส
ขี่รถจักรอ้อมนี่
มื้ออื่นบ่
เออ
ได้
นี่ค่อยขี่อ้อม
เด้พี่น้องสร้างกันนะครับบัดน่ะ เลยเอาได้ตัวสร้างก็ได้ มื้ออื่นมื้ออื่นมื้ออื่นสิพามาเบิ่งอีกมื้ออื่นมื้ออื่นสิพามาเบิ่งบรรยากาศ
เดี๋ยวถ้า
ยามกลางเว็น
จะเอาไฟเข้าแล้ว
สร้างก็งามงาม
วันที่เท่าไหร่วันที่ที่ซาวเท่าไหร่คนจะเอาอันนี้ให้ที่ขึ้น
วันที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเนาะ
อืม
ที่หนึ่งจะจะบ้านนี้ขึ้น
เขาสิเฮ็ดแล้วแล้วอันนั้นแล้วตัวนี้ก่อนแล้วจะไปหอหลักเมืองนะ
เออแม่นเนาะเอาวางแสดงเด้ใส่แสดงกดเวทีที่
อืม แม่นแล้วพู้นแหละคือสิแม่นแถวนั้นเนาะหรือว่าอยู่ในบ่จัก
นี่
โอ้พี่น้องเอ้ย อ๋องามอีหลี
สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวมาทางนี้แฮ่งงามบรรยากาศยามค่ำคืนที่ถ้ำเจ้าอนุวงศ์เมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์อู้นี่แหละมือเพิ่นสิวางอ่าแท่นวางใช้อยู่นี่เนาะอ้อบ่คิดบ่ฝันเลยพี่น้องเอ้ยว่าไซสมบูรณ์สิเจริญไวปานนี้ไซสมบูรณ์คือว่างดงามแท้อันนี้คือทางเข้าไปถ้ำเจ้าอนุวงศ์นี่กลางคืนงามสวยงามสวยงามสวยงามหลายพี่น้องสวยงามหลายสะอาดแล้วได้พี่น้องเอ้ยสะอาดงามตาแล้วบัดนี้โอ้คักคักคักขนาดนี้ซ้ำกันกับอ่าแคมป์ของแคมป์ของอยู่นครหลวง Vientiane เนาะโอเคท่านผู้ชมมาฮอดนี่ก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะมื้อนี้ก็พามาเบิ่งแบบไฮไลท์ซื่อๆเนาะมื้อก่อนบ่ทันได้เปิดงานอาทิตย์หน้าเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิเปิดงานเนาะผู้ใดอยู่ไกลอยู่ใกล้ก็มาเที่ยวมาชมได้พี่น้องมาร่วมบุญมาร่วมบุญนำกันพี่น้องเอ้ยบุญบุญฮอดจอดถึงก็ได้มาเนาะพี่น้องเอ้าคลิปวิดีโอนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้พี่น้องขอบใจทุกคนที่เข้าติดตามรับชมพ้อกันคลิปหน้าเออผู้ใดมักคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวติ่งเฮ็ดคลิปนี้เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี